ตอนนี้มีคนพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวกันมากขึ้น หลังจากสถานการณ์ภาพรวมของประเทศเนี่ย จากสถานการณ์โควิดเนี่ยเริ่มดีขึ้น พัทลุงก็เช่นเดียวกันครับท่านครับเราหวังว่าจะเปิดเมืองพัทลุงให้เป็นการท่องเที่ยว มีการท่องเที่ยวอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้เช่นเดียวกันครับพัทลุงเราก็มีความพร้อมระดับหนึ่งแล้วที่จะเปิดเมืองเพื่อการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ สถานที่พักโรงแรมรีสอร์ท เริ่มมีการปรับปรุงรองรับนักท่องเที่ยว ขณะเดียวกันบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับ การท่องเที่ยวนะครับ เช่นพนักงานเจ้าหน้าที่โรงแรมหรือสถานที่ร้านอาหาร ส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนกันค่อนข้างมากแล้ว บางแห่งนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ เมื่อเราฉีดวัคซีนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เดินทางเข้ามาว่าพัทลุงเป็นที่ที่ปลอดภัย สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ท่านที่สนใจจะมาเที่ยวพัทลุงนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ฉีดวัคซีนให้ครบสักสองเข็ม แล้วก็มีเอกสารหลักฐานไว้ นะครับ บางท่านอาจจะเป็นสามเข็ม booster แล้วก็ยิ่งดี ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ชาวพัทลุงและบุคคลทั่วโลก นั่นคือแอปที่ใช้ชื่อว่ามาตะเมืองลุง มาตะเป็นภาษาปากใต้บ้านเราอะนะครับว่ามาเถอะมาเถอะมาเถอะมาตะเมืองลุง ซึ่งท่านเข้าไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แอปนี้นะครับมีภาษาที่บรรยายเป็นภาษาต่างๆเนี่ยต่างประเทศเนี่ยถึง สิบ ภาษารวมทั้งภาษาไทย น่าจะไม่ค่อยมีหรอกครับแอปที่มีภาษามากมายขนาดนี้ในการให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยว เป็นแอปที่พัฒนาโดย มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ร่วมกับมหาลัยมอนะซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนคนไทยคนพัทลุงเองนะครับ ตอนนี้อาจจะยังมาไม่ได้ ท่านก็เปิดเข้าไปในแอปนี้ แล้วก็จะรู้เลยครับ ดูภาพกันก่อน ดูคำบรรยายกันก่อนว่าแอปนี้เป็นอย่างไร แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่ไหน เมื่อจังหวัดพร้อม ท่านพร้อม เราพร้อม ท่านก็มาเที่ยวได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อพัทลุงเปิดเมื่อไหร่ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้กลับมาเที่ยวพัทลุง มากินอาหารที่พัทลุงท่านประทับใจแน่นอน ครับมีโอกาสมาเที่ยวพัทลุงนะครับในเร็วๆนี้ครับ